เอาครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย ต้นกล้วยนะครับ อยู่ข้างคันแทนาของเฮาเนาะ งามคักปานหยังครับผมนี่ กับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ที่แปลงแฮปปี้การเกษตรมหาสารคามนะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวนะครับ ที่มีชื่อว่าน่าน 59 เบอร์ 18 ครับผม อุ้ย พี่น้องครับนี่ ท้องปุ้งแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับ เรื่องของการทำนานะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆ เกือบ 5 โมงแลงแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ มาดูแปลงข้าวอีกหนึ่งแปลงนะครับ ซึ่งเป็นแปลงเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับผมนี่เนาะ ผลปรากฏว่า อุ้ยครับนี่ เป็นตาสอนให้ครับผม สำหรับข้าวเหนียวที่กำลังมาแรงอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมนี่เนาะ เป็นข้าวเหนียวนาปีต้นเตี้ยนะครับ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับสายพันธุ์ สร้างชื่อเสียงให้กับแฮปปี้การเกษตร มีคนรู้จักบ่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวเหนียวสายพันธุ์นี้นะครับ เบิ่งนะครับ ใบธง บุ้ย สั้นสังหลัง ใบใหญ่ เปิ้นใหญ่คักปานหยังครับผม สำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า ข้าวเหนียวน่าน 59 เบอร์ 18 ครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่าตอนนี้ โอ้ย กำลังม่าน กำลังม่านใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ เอานี่พี่น้องครับนี่ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันชัดๆ เบิ่งท้องเป้งแล้วครับผมนี่ อีกสักหน่อยนะครับ ก็จะยิงแควนะครับ อีกสักหน่อยก็จะถอกก็จะออกรวงครับพี่น้องครับนี่ สำหรับน่าน 59 เบอร์ 18 ของเรานะครับผมนี่เนาะ ผลปรากฏว่าท้องใหญ่ท้องปุ้งกันเบิดแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบธงที่เปิ้นใหญ่นะครับ ที่สั้นสังหลางแบบนี้นะครับ นี่ครับลักษณะเนาะ ผลปรากฏว่า โอ้ย เป็นตาสอนให้นะครับ อยู่ในพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ประมาณ 1 ไร่เนาะ นี่สำหรับน่าน 59 เบอร์ 18 ของเรานะครับผมนี่เนาะ ซึ่งสำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงสาธิตอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่เป็นแปลงตัวอย่างนะครับ ประการแรกนี่คือข้าวงามครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ อยู่ในพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ พี่น้องป้องปายนะครับผมนี่ ผ่านไปผ่านมารถบึนวันบึนวันอยู่นี่ครับผม พิกัดนี่บ้านท่าประทายครับผม ไปทางบ้านลาดบ้านเกิ้งนะครับ แล้วก็เข้าตัวเมืองสารคามนี่ครับผม พี่น้องครับนี่ รถแล่นบึนวันบึนวัน พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เลี้ยวลงมานี่สะออนหลายว่าซั่นว่า เอา สำหรับน่าน 59 เบอร์ 18 ของเรานะครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของเฮาเนาะ สำหรับแปลงนี้ครับพี่น้องครับนี่ ก็คือ คุณตาเพิ่นได้ทำการปลูกกล้วยไว้นะครับอยู่คันแท่หน้า เป็นปีแรกครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ แล้วก็ ทีมงานแฮปปี้เฮานะครับ ก็ได้มาเคลียร์ มาสางต้นกล้วยนะครับแล้วก็สางหญ้าเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับเอา ทีมงานแฮปปี้เฮาเสียตุกหวัดดีครับผมหวัดดีครับ นี่ครับนี่ผู้นำเอาเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็เอามีดปะขอนี่ครับผมพี่น้องครับนี่ มาสางต้นกล้วยนะครับเอาให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกันชัดๆกันบ่นี่หลังจากที่สางออกแล้วเป็นจังไดเนี่ย ผลปรากฏว่าบุ้ยเบิ่งไงครับพี่น้องครับนี่ งามคักปันยังนี่ครับผมนี่ นี่นี่ครับผมนี่ นี่นะครับ เบิ่งทางด้านนี้เป็นจังไดเนี่ยนี่ นี่แปลนเอิดเติด แต่ว่า ก็บ่ทันได้สุดจ้อยผลปรากฏว่า เครื่องนอกก่อนครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับเฮาจังสีมาเว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการมาเคลียร์แปลง เกี่ยวกับเรื่องของการตัดพันธุ์ปนนะครับมีบางส่วน ที่ยังบ่เรียบร้อย นี่ยังเช่นตัวนี้ นี่ เขาดีดเขาเด้งที่มีลักษณะต้นน้อยก็นานหาเก้านี่ เฮาก็ต้องมาจัดการออกนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจังเว้าจากันนะครับเอาเว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะประจำพันธุ์ ของข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมพี่น้องครับนี่ น่าน59เบอร์18ของเรา เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับต้นเตี้ยนะครับ ซึ่งความสูงเนี่ยประมาณ100ถึง120เซนครับพี่น้องครับแล้วแต่ สีหน้าลุ่มหน้าคุม หน้าโคกนะครับขนาดไหนเนาะ สำหรับแปลงนี่ก็ประมาณ100เซนครับพี่น้องครับนี่เนาะ ลำต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอได้ดีนะครับขนาดเป็นหน้าวานเลยครับพี่น้องครับนี่เบิ่งนี่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่ไม่เท่าไหร่ ผลปรากฏว่าต้นใหญ่ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่ครับพี่น้องครับจังที่ผมได้ทายให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะ ว่าลักนี่คือลักษณะประจำพันธุ์ของเขานะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ต้นเตี้ยแล้วก็ไม่ล้มแม้แต่ต้นเดียวครับผมพี่น้องครับ แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ ผลผลิตของข้าว มีข้าวไม่กี่สายพันธุ์นะครับในประเทศไทยที่ เป็นนาปีแล้วก็ได้ผลผลิตนะครับมากกว่า1ตันหรือ 1,000 กิโลกรัมครับพี่น้องครับนี่เนาะ หนึ่งในจำนวนนั้นก็มีน่าน59เบอร์18ของเรานะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับก็คือ เมื่อเฮานำเข้าไปสีเรียบร้อยแล้ว เราไปหนึ่งผลปรากฏว่าเหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมครับนี่คือลักษณะ ประจำพันธุ์เหมือนกับข้าวกข6เลยเหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมแซ่บก็ด้วยซ้ำไปนะครับแซ่บก็กข6นะครับผม ดังนั้นก็ได้ฝากพี่ฝากน้องนะครับก็แล้วกันนะครับผมสำหรับน่าน59เบอร์18ของเรานะครับผม เอาสำหรับคลิปต่อไปนี่ครับผมนี่ฮวงเล็กๆน้อยๆอ่อนต้อนแตนเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพาทีมงานมาเคลียร์นะครับ ซึ่งมีก็บ่หลายครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาเฮาจังบ่เว้าจากันนะครับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอากะท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใด อยากสิได้พันธุ์ข้าวนะครับผม บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวนาปีนาปังนะครับผม รวมทั้งหลายๆสายพันธุ์ครับ แฮปปี้การเกษตรมีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่นี่แฮปปี้การเกษตรนะครับผม รวมไปถึงน่าน59 เบอร์ 18 นะครับ รับจองออเดอร์นะครับ โดยด่วนเลยทีเดียว มีจำนวนจำกัดนะครับ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 และก็ 065 ครับ 0495999 นะครับ เอาจังได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ปุ้ย เอาออกละ คักปานยังครับพี่น้องครับ งามคักปานยังครับผม